โอ้
Sorry ass DJ.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมบังเอียดซึ่งวันนี้บังเอียดอยู่กลางถนน ซึ่งมันอันตรายมาก แล้วก็บังเอียดพาน้องๆ
ไป let's go.
บังเอียดพาน้องๆมาลองว่าว เดี๋ยวเรามาลองว่าวลูกพี่หมันกัน ซึ่งบอกเลยว่ามันสวยมากทุกคน มันสวยมากตัวนี้เนี่ยบังเอียดให้ดู วิธีการติดนี่เจ๋มมาเลยทุกคน เดี๋ยวรีวิวว่าวก่อนบัง ถ่ายว่าวก่อน นี่เอาอยู่งั้นแล้วช่วยบัง โอ้โหดูครับ โอ้โห บังมันขยันมากครับทุกคนดูครับ ใบกัญชาสวยมากครับผม
เดี๋ยวเราพยายามนั้น
เขียนว่าอะไรนะเขียนว่าอะไรนะ
วันเริ่มครับ
One Love ครับเจ๋วครับเท่มากตัวนี้เดี๋ยวเราไปลองกันเลย ว่ามันจะทุ่งหรือว่าจะพรึ้ง โอเคครับทุกคนซึ่งธนูก็น่าจะดังดี โอเคทุกคนเห็นหรือยังนี่นี่ นี่เดี๋ยวโชว์ผลงานก่อน เดี๋ยวมึงจะเป็นคนปล่อยนะครับ ให้บังหมันวิ่ง เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ามันขึ้นไหม เออเตรียมนี้พ่อ ลมแรงนะ บอกว่าทีเดียวจบเลยบังหมันบอกว่าทีเดียวจบเลย สวยมากครับทุกคนบังมันขยันมาก ขยันปกมากครับผมปกแบบศิลปะเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน โอ้ทุกคนมันขึ้นแล้ว โอ้โหขึ้นดีอะทุกคน โอ้โห โอ้โห ไม่น่าเชื่อ โอ้โหขึ้นดีจัด ปล่อยเชือกไม่ทันเลย นี่มีจะชูให้ดู โอ้แองก็ดังดี สวยมาก โอ้ยคนขึ้นดีมากแล้วก็มันสวยด้วยอ่ะ เน่งกึบเลยเนาะใช่ไหมตัว อ๋อนี่เช็คนี่เองเหรอ ทุกคนดูมันสวยมากตัวนี้ สวยนัดบังเอิญพอขึ้นเลย โอ้โหแทง ขึ้นทิ่นเลยทุกคน ดูเดี๋ยวพี่ถ่ายดูนะ จากมุมนี้นะ ปล่อยมันเลยบัง
ยังได้เสียบอยู่เลย
คนเห็นว่าวไหม เห็นว่าวไหมทุกคน เนี่ย สวยมากทุกคนดูว่าว ตอนนี้มันพามือพี่ทุกคนขึ้นดีฮัทไปเลย สุดยอดเลย ขึ้นดีมากทุกคน นิ่งเกือบเลยอ่ะบางท่าน พอแข่งกันเนาะ
ครับตัวต่อไปครับตัวต่อไป
ครับแป๊บนึงครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับวงเดือน ของบังซันนะครับตัวใหม่พร้อมส่งครับตัวนี้ ออเดอร์มาแล้ว โอ้ แอ่งดังดีมาก ทีเดียวรู้เรื่องเป็นเหมือนตาเลยเนาะ บังซันแข้ง มันแข้งไง นิ่งเหมือนกันครับตัวนี้ แต่ถ้ามันไม่เชี่ยวก็มันอาจจะลบมานี่แต่ว่า โหหน้ามันกลับมาได้จริงทุกคน ดูทุกคนมันแทงสูงมาก ข้อเจียกอะไรบางท่านปล่อยเทียก
มาพุ่งเบรกมันไปเนาะ
อ๋อ
แต่ดังมันเบื่อ
ขึ้นดีนะแต่ว่าเนาะ ผ่านจริงอะนี่ เอาท่านเอาปล่อยอุ้ยเอง
เครื่องฟาดเลย
ตัวนี้แอ่งดังดีกว่าตัวนู้นครับตัวนี้แอ่งจะเป็นเสียงของกระสอบเชือก เชือกกระสอบนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นริบบิ้น ตอนนี้สองตัวคือกำลังประชันกันแล้ว อ๋อกับอี เห็นแล้วไหมทุกคนบอกเลยว่า หมู่บ้านนี้ ราชาชักว่าวทั้งนั้น ไหนว่าวะ นั่นไงตอนนี้บังซันเล่นแล้วก็ตัวนู้นบังหมันเล่น เดี๋ยวพี่จะพาไปดูบังหมัน ของบังซันก็ขึ้นดีมากนะครับวงเดือน แต่ว่าไม่มีวงนะครับ มีแค่เดือน เดี๋ยวมาดูของบังหมันซึ่งตอนนี้ปล่อยเชือกยังไม่หมดเลยทุกคนเพราะว่าเชือกมันยุ่ง คือไม่ได้ทำขดดีอะทุกคนมันก็เลยยุ่ง ยุ่งรู้ไหมเพราะอะไรทุกคน
มันยุ่งเหยิง
ไม่ใช่ลูกพี่มันไม่ว่าง
ไม่ว่างงานเยอะ
กล้องโฟกัสไม่ปรับวาวเลยบอกไง อุ้ย แข็งยาบ ตอนนี้ไม่แข็งเลย ของเต้นไม่แข็งเลยนังกึบ ยอดเลยนะครับ นี่นะครับผมบังหมัน ทำเองโปะเอง
ลมเก้งไปนั่น
โอ้ใส่ว่าตัวนั้นวะ
ยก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 
ไม่ทานแล้วอยู่กับหลังเนาะ
นี่ลมปันนี้
ต้องผ้าขึ้นต้องผ้าวงผ้าวาวขึ้นเลย
ไม่ถ้ามันยกยกมันยกไป
มันจะวิ่งแท่งขึ้นเนาะมันจะยกไอ้แท่งขึ้นถ้ามันอยู่กับหลังก็ไม่ได้
กันลมปันนี้เป๊กโอนไม่ได้
มาหน้าวาวมันพอวาวมันขึ้นบนมันอยู่ดินนี่ไหม แต่ถ้ามันติดลงมาหลังกันเรียบร้อยเลย
ลมกว้างลมอยู่เต็มเลย
วงเดือน vs ว่าวนก เสียงดีมาก
มันโยนได้เลยวะนั้น
มันไม่ทุ่งเลยเนาะพี่ถิงเนาะตัวนี้เนาะทำไมอ่ะ มันหรือว่ามันแทงได้แค่นี้
มาแล้ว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 มา
มาลมมาโดนได้ตอนนั้นเลย
โอ
แล้ว
ลมนั้น้ติดลมได้ตอนนั้น
ครับตอนนี้
ต้องลมเรียกว่านั้นดู
ตอนนี้
ลดลมไม่ได้เลย
นี่ลมแล้วยัง
ประมาณกี่องศาได้ครับ
ได้มันคือ
80
นี่70ขึ้น80นะครับโอ้มาแล้วครับเริ่มแล้วครับ
ครับผม ทุ่งแล้วครับทุ่งแล้ว
มาแล้วครับ
นักเสียกันใช่ไหมได้ตอนนั้นเลย
เดี๋ยวไปดูแอ่งของบังซันดังดีมาก คนนี้กำลังยุ่งอยู่นะครับ คือคุยไม่ได้
สู้ครับผมไม่ว่างสำหรับคุณครับ
ตอนนี้ให้บังซันปล่อยเชือก นะครับทุกคนฟังเสียงดู ตัวนี้จะแข่งมั่วมากนะครับ ซึ่งลมน้อยไปฝั่งนี้แต่ถ้าลมเยอะอาจจะไปฝั่งนู้น
มาเลยเดี๋ยว
อะไร
ได้มันอยู่ในนี้เลย
สวยสวย เอาทำการแล้วของบังมัน ขอเชือกของท่านเดี๋ยวอยู่นิ่งๆก่อน แทงเยอะมากเนาะแทงนั้นเลยตัวนี้เนาะ
เกี่ยวกับมัน
โอเคนะครับน้องๆเดี๋ยวค่อย รอดูว่าวบังเอียด EP หน้า บอกเลยว่า รู้เรื่องอะครับน้องๆรู้เรื่อง
เดี๋ยวพอลมหลังมันจะลำบาก
มัน
ระหว่างขึ้นนั้นมันไอ้นั่นเลย โอ้มันปลุยตอนนี้ยุ่งหลา
ในกองมันเลยวะ
มาว่าละปวดตั้งมาแล้ว
โอ้เลยไม่เลยกองมัน วงเดือนเองดังดีมากนะครับดังลั่นเลย
มีโซเชียลหมดเลย ก็เราเสียงเบสอะไร ไม่เสียงไอ้นู่นเลยเสียงโซโล่เสียงกลางเนี่ย
ใช่
เสียงเบสตรง
ตอนนี้กองบังหมันปล่อยหมดไป2 เกตแล้วครับซึ่ง มันอาจจะติดลมบน เพราะว่ามันพาเชือกไม่รอดแล้ว ดูครับทุกคนเห็นไหม นี่มันจะซูมให้ดู เล็กก็จะผงจุ๋ยเลยครับผม ซูมแล้วก็กดโฟกัส
เชียบไว้
ไม่โฟกัสแล้วทุกคน โอเคเราจะปล่อยทิ้งไว้แบบนี้3 วัน 4 คืนนะครับทุกคน แล้วเราค่อยมาเก็บกัน
ตรงได้ตอนนั้นได้เลย
คลิปนี้ก็ เจ็บตาแล้ว
ตรงเลยมา
ฝากกดไลค์กด subscribe เดี๋ยวบังเอียดค่อยพาไปแลตัวอื่นแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าบังเอียดค่อยแหลงใต้นะคลิปเพราะว่ามีน้องๆขอมา
จริงเหรอครับ
ใช่แล้วนะครับลูกพี่
แรงเป็นไหมอะแรงใต้
ใช่ไม่รู้เหมือนกันลืมแล้วลงใจแรงกลางเยอะเกินโอเคสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากถ้าชอบกดไลค์ถ้าชอบกดแชร์ต้องอย่าลืม subscribe แล้วพบบังเอียดได้ใหม่ใน EP หน้าเรานี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ